คุณคะสวัสดีค่ะเราต้องการโค้ชบอร์ดเดี่ยว2คน
หน้าตายิ่งหล่อยิ่งดี
ต้องขอโทษจริงๆค่ะวันนี้โค้ชบอร์ดเดียวออกไปสอนหมดแล้ววันนี้ไม่ได้แน่ๆค่ะแต่พวกคุณสามารถดูแอปจองโค้ชได้ดูว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้นัดได้ไหม
อ๋อ
คุณคะในแอปพวกคุณโชว์ว่ามีโค้ช100 กว่าคนเลยนะทีมซุปเปอร์โค้ชลานสกีเป่ยซานเผื่อมีคนเดียวเสร็จแล้ว
ถึงเป็นทีมซุปเปอร์ก็ไม่ได้ค่ะบอร์ดเดี่ยวฮิตมากอีกอย่างลานสกี cable car 4 โมงก็หยุดวิ่งแล้ว4 โมงครึ่งเริ่มเคลียร์ลานทำไมพวกคุณเพิ่งมาล่ะคะ
เพราะเธอคนเดียวแต่งหน้าจัดเต็มอะไร
คนสวยเธอจะดูตัวเองหน่อยไหมว่าแต่งตัวอะไรของเธออีกอย่างนี่ฉันคือมีใจเคารพเทพหิมะหน้าสดเสียมารยาทมากนะ
พูดได้ดี
ใจหมดจะตะโกนทำไมเนี่ย
ก็ควรมีใจเคารพมีคนหนุ่มสาวแบบนี้โผล่มาจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเชียวนะ เทพหิมะกำลังจะแสดงอภินิหารแล้ว
เฮ้ย
รออยู่นี่นะ
นี่ใครน่ะ เขาไปหาโค้ชแน่เลย
เราจะมีโค้ชแล้วใช่ไหม
ชงเอ้ย พักอยู่เหรอ สอนนักเรียนคนดิ อืม อืม อืม
ในบ้านไม่มีคนแล้วเหรอ
เอ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะนายไม่ใช่คนหรือไงหืม
พี่ก็ไม่มีงานเหมือนกันเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้ก็ยุ่งด้วย
นายหวังดีกับฉันหน่อยได้ไหมกู้ภัยเราไม่มีงานไม่ใช่เรื่องดีเหรอ ฉันเข้าใจนะเด็กสมัยนี้ใครๆก็ชอบบอร์ดเดี่ยวเท่ cool มีสไตล์แต่นายลองคิดดูนะมีกี่คนที่เอาบอร์ดเดี่ยวมาช่วยคนจริงๆแล้วมีกี่คนที่ใช้บอร์ดเดี่ยวกระโดดเฮลิคอปเตอร์นี่ให้ฉันพูดนะวัยรุ่นสมัยเนี้ยไม่เข้าใจความหรูหราที่เรียบง่ายของบอร์ดคู่เลยนั่นวัยรุ่นอยู่นู่น
อืม อ๋อน่ารักน่ารัก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปจะไปไหนอยู่นี่ก่อน
มือใหม่สองคนพี่อยากให้ผมเหนื่อยตายเหรอ
ไม่ได้ให้นายสอนสองคนเหล่าเยียนก็อยู่นี่นายอย่าเหมาคนเดียวแบ่งเขาคนนึง
เขาจะเป็นเน็ตไอดอลอยู่แล้วผมเชิญไม่ไหวหรอกนะ
ยังมีคนที่นายเชิญไม่ไหวด้วยเหรอเขาอยากเรียน big air กับนายนี่เอาอย่างนี้ได้ไหมตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วหิมะข้างนอกเวลาเหยียบก็แทบจะเละหมดแล้ว นายรับมือใหม่คนหนึ่งหาเงินนิด
ไว้จือเธอทำ
พวก
หน่อย
อะไรนะ
เธอสองคนทำอะไร
ดีไหม
ฉันกำลังอธิษฐานกับเทพหิมะไง
มีเทพพวกนี้ที่ไหนฉันล้อเธอเล่นต่างหาก
เธอต้องจริงใจหน่อยเรามาอธิษฐานกับเทพหิมะด้วยกัน ลูกช้างขอยอมกินเนื้อสัตว์กับผักไปทั้งชีวิตหิมะรีบตกหนักๆทีเธอ
เฮ้ยฉันจะถ่ายรูปหิมะตกหนักๆให้จือๆเธอ
ก็ได้ก็ได้ เอามาสิ ฉันหมายถึงหนังสือ
เธอคืออาใจ
อาใจ
ที่งานแจกลายเซ็นหนังสือ